สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time ครับตอนนี้กระทรวงคลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการแอดมินก็ขออนุญาตนำมาให้ท่านผู้ชมดูอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับแล้วพาแนะนำไปทีละหัวข้อว่า ในแต่ละ ข้อนั้นนะครับท่านผู้ชมจะต้องติ๊กต้องกรอกในแบบฟอร์มนั้นอย่างไรนะครับสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปปริ้นเอกสารมาเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับซึ่ง แบบฟอร์มการลงทะเบียนมีทั้งหมด8หน้านะครับมีทั้งหมด8หน้ามีทั้งหมด11ส่วน11ส่วน8หน้าแล้วก็จะมีข้อย่อยอีกนะครับไปไล่เรียงกันทีละ หัวข้อนะครับนี่คือหน้าตาของแบบฟอร์มนะครับเป็นทางการแล้วนะก็สามารถเอามาให้ดูได้ นะครับ อันดับแรกนะครับดูที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับหน่วยรับลงทะเบียนก็จะมีทั้งหมดเนี่ย7หน่วยงานหลักนะครับประกอบไปด้วยสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง50เขตที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศสำนักงานเมืองพัทยานะครับธนาคารธกส.ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับส่วนทางด้านขวามือวันเดือนปีที่ลงทะเบียนอันนั้นท่านไปยื่นเอกสารวันไหนก็ค่อยกรอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปทีละ step เลยนะครับแอดมินจะไปเรื่อยๆ ต่อมาครับต่อมาไปดูส่วนที่1นะครับ ในส่วนที่1เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนนะครับก็คือข้อมูลของเรา หลักๆที่แอดมินจะให้เตรียมก็คือนะครับท่านผู้ชมดูเลยนะ ในมือของท่านผู้ชมเนี่ยต้องมี บัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในมือนะครับ ส่วนที่1ก็จะมีข้อย่อยนะครับข้อ1สถานะปัจจุบันนะครับสถานะปัจจุบันก็คืออะไรมีบัตรสวัสดิการก็ติ๊กถ้าไม่มีสวัสดิการนะครับไม่เคยมีก็ติ๊กว่าไม่เคยมี นะครับต่อไปที่ข้อ2นะครับข้อ2เลขประจำตัวประชาชน13หลัก นะครับก็ให้เขียนลงไปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับไม่ได้ให้ใส่เลขรหัสหลังบัตรไม่ได้ให้ใส่เลขรหัสหลังบัตรก็ตามที่เจ้าหน้าที่คลังจังหวัดนครปฐมแจ้งแอดมินว่าบัตรประชาชนของใครหมดอายุในช่วงลงทะเบียนยังใช้ได้อยู่นะครับ ท่านสามารถยังใช้ได้อยู่เพราะว่า ยังไม่ได้ให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรมากนักนะครับนอกจากชื่อนามสกุลแล้วก็เลขบัตรประชาชนเท่านั้น เมื่อท่านลงทะเบียนไปแล้ว แล้วในช่วงที่จะตรวจสอบคุณสมบัติผ่านไม่ผ่านเนี่ยท่านค่อยไปทำบัตรประชาชนใหม่ก็ยังทัน นะครับข้อ2นะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักของเรานะครับลงไป ต่อไปครับข้อที่3นะครับในส่วนที่1ก็มีคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะครับนายนางนางสาวอื่นๆนะครับอื่นๆก็เช่นหม่อมหลวงยกตัวอย่างนะครับหม่อมหลวงหรือ ว่าที่ร้อยตรีร้อยตำรวจตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ไป หรือเป็นด็อกเตอร์ก็ว่ากันไปนะ ต่อมาครับชื่อ นะครับชื่อก็เขียนตามจริงไปนะครับชื่อกลางนะครับอันนี้ในกรณีที่ เป็นเชื้อชาติ ไทยสัญชาติอาจจะต่างประเทศนะครับมีพ่อแม่เป็นชาวต่างชาติลูกครึ่งประมาณนั้นก็อาจจะมีชื่อกลางด้วย นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องไปซีเรียสก็เว้นไว้นะครับนามสกุลใส่ไป นะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับปีเกิดนี่ใช้พศนะครับพุทธศักราชก็เขียนลงไปนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อันนี้ เป็นเบอร์โทรของเราเองก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่มีมือถือเราก็ใช้เบอร์โทรของญาติก็ได้แต่แนะนำนะครับจะต้องเป็นเบอร์โทรที่ สามารถติดต่อได้ถ้าเจ้าที่โทรไปเนี่ยคือตามตัวเราได้นะครับติดต่อเราได้อย่าไปเขียนมั่วๆนะครับสำหรับเบอร์โทร ใช้ของคนอื่นได้ครับเบอร์โทรใช้ของคนอื่นได้แต่ต้องเป็นเบอร์ที่ เจ้าที่ติดต่อไปแล้วสามารถ เขาเรียกว่าอะไรล่ะติดต่อเราได้นะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับเห็นไหมครับว่าท่านผู้ชมท่านใดที่กังวลเรื่องของทะเบียนบ้านไม่ต้องกังวลนะครับทะเบียนบ้านไม่จำเป็นเพราะข้อที่6เนี่ยเขาจะให้เราใส่ที่อยู่ปัจจุบันครับท่านผู้ชมอาจจะเกิดจังหวัดเชียงใหม่แต่ปัจจุบันไปทำมาหากินอยู่จังหวัด ตรังหรือจังหวัดภาคใต้นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับถ้าอยู่ห้องเช่าอย่างแอดมินนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับเลขที่ห้องเช่าเลขอะไร นะครับหมู่อะไรซอยอะไรถนนอะไรใส่ไปรหัสไปรษณีย์ใส่ไปให้ครบเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับข้อ6นี่คือที่อยู่ปัจจุบันไม่ใช่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน นะครับเพราะนั้นใครที่กังวลเรื่องทะเบียนบ้านไปอาศัยบ้านเขาอยู่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสก็ใส่ตามจริงไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดู ข้อต่อไปนะครับหลังจากข้อ6แล้วก็ไปดูข้อที่7ข้อที่7เนี่ยเป็นวุฒิการศึกษาสูงสุดนะครับวุฒิการศึกษานี่ไม่ต้องเตรียมเอกสารนะครับท่านผู้ชมแค่ติ๊ก วุฒิต่ำสุดในหน้าลงทะเบียนนะครับคือวุฒิป .6 นะครับคือวุฒิป .6 เนี่ยต่ำสุด นะและสูงสุดคือปริญญาเอกเพราะฉะนั้นใครที่ จบแค่ป .2 ป .4 เนี่ยท่านต้องติ๊กว่าไม่ได้รับการศึกษา นะครับแล้วก็ติ๊กตามนั้นไปนะครับมีป .6 ป .7 ม .3 มศ3ม .6 มศ5ปวช ปวสอนุปริญญาไล่ไปถ้าไม่มีก็คือติ๊กไม่ได้รับการศึกษา นะครับส่วนข้อ8เห็นไหมครับสถานภาพการมีครอบครัวข้อนี้ท่านผู้ชมต้องติ๊กให้ถูกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยการประกาศผลจะมี ถูกเขาเรียกว่าอะไรการประกาศผลเนี่ย จะมีประกาศ2รอบนะครับก็คือประกาศผลเรื่องของความสัมพันธ์ทางครอบครัวกับการประกาศผลว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะนั้นข้อ8เนี่ยเขาจะมีคำอธิบายเห็นไหมครับทางช่องซ้ายมือจะบอกว่าสมาชิกในครอบครัว หมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์เห็นไหมครับ เขาจะเน้นว่าบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายและมีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์ถ้า ใครมีลูกเกิน18ปีตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเอามาใส่หัวให้รกสมองเฉพาะในการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับเฉพาะในการลงทะเบียนครั้งนี้ถ้ามีลูกเกิน18ปีลูกเขาก็ไปลงทะเบียนของเขาได้เลยนะครับไม่ต้องเอามาคิดอะไรให้ปวดหัวไม่ต้องเอาอะไรไม่ต้องเอกสารอะไรหรือเปล่าไม่ต้องนะครับ แต่ก็มีหมายเหตุนะครับไม่รวมบุตรบุญธรรมนะครับไม่รวมบุตรบุญธรรมและก็จะ คิดเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่เห็นไหมครับบางท่านบอกว่าเคยจดทะเบียนสมรสคู่สมรสเสียชีวิตแล้วนะอันนี้เห็นไหมครับเขาจะดูแค่คนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นถ้าคู่สมรสหรือว่าลูกต่ำกว่า18ปีเคยมีลูกต่ำกว่า18ปีแล้วลูกตายอันนี้ก็ไม่ต้องไปเก็บมาคิดนะครับเสียชีวิตไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไป ช่องทางด้านขวามือครับในส่วนของข้อ8นะครับท่านต้องเลือกว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวหรือว่ามีครอบครัวนะครับถ้าเลือกว่าไม่มีครอบครัว นะครับก็ไม่ต้องไปทำข้อ 10.2 ในส่วนที่5นะครับแต่ถ้าท่านตอบว่าท่านมีครอบครัวท่านจะต้องทำข้อ 10.2 และส่วนที่ 5 ด้วย นะครับ ต่อไปครับข้อ 9 ครับการผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์กับบัญชีพร้อมเพย์นะครับอันนี้ก็แค่ตอบว่ามีหรือไม่มีนะครับ ทางภาครัฐไม่ได้ให้เราไปผูกใหม่นะคำว่าผูกพร้อมเพย์เขาถามแค่ว่ามีหรือไม่มีถ้ามีก็ติ๊กไปถ้าไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มี นะครับและจะต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น นะครับถ้าท่านมีผูกแค่เลขเบอร์โทรท่านก็ต้องเลือกว่าไม่มีนะครับถ้าท่านผูกกับเบอร์โทรถือว่าไม่มียกเว้นว่าท่านผูกเบอร์โทรด้วยถูกผูกกับ บัตรประชาชนด้วยกรณีแบบนี้ท่านก็ถือว่าตอบว่ามีเพราะเขาเจาะจงแค่เรื่องของการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น นะครับส่วนที่1มี9ข้อนะครับ ต่อไปไปดูส่วนที่2นะครับการประกอบอาชีพนะครับอาชีพเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องระบุ ทั้งของตนเองแล้วก็ของคู่สมรสนะครับในกรณีคนที่มีครอบครัว นะครับเห็นไหมครับ ข้อส่วนที่2นะครับการประกอบอาชีพก็คือข้อ10ใหญ่นะครับอาชีพหลักนะครับเขาจะให้เราเอาเฉพาะอาชีพหลักถ้าท่านผู้ชมทำอาชีพหลายอย่าง วิธีการคิดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอาชีพหลักของเราคืออะไรนะครับกระทรวงการคลังก็ แนะนำเพิ่มเติมว่าอาชีพหลักก็หมายถึงงานที่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยใช้เวลาทำเป็นส่วนใหญ่นะครับใช้เวลากับงานอะไรเยอะที่สุดก็คืองานนั้นแหละคืออาชีพหลัก หรือถ้างานไหนได้รายได้เยอะสุดได้รายได้ได้ค่าจ้างเยอะสุดงานนั้นแหละคืออาชีพหลักเลือกมาอันนึงนะครับถ้ากรณีของใครที่แบบอาจจะรับจ้างทำงานทั่วไปรับจ้างหลายอย่างก็ลองดูนะครับ แล้วก็มีข้อย่อยนะครับข้อ 10.1 อาชีพหลักของผู้ลงทะเบียนอาชีพหลักของเรามีอะไรบ้างล่ะเขาก็จะมีให้ติ๊กเห็นไหมครับ แล้วเขาจะมีให้เลือกด้วยนะครับทางด้านขวามือเนี่ยว่างงาน ว่างงานหรือว่ามีงานทำก็ให้เราเลือกตามจริงไปถ้าเลือกว่างงานก็จะมีให้เลือกในวงเล็บอีกว่าท่านพร้อมทำงานไหมหรือไม่พร้อมทำงานเช่นแม่บ้านผู้พิการผู้สูงอายุเป็นต้น ก็กรณีแบบนี้เผื่อเจ้าที่รัฐเขาจะหางานให้ประมาณนั้น เก็บเป็นฐานข้อมูลนะครับแต่ถ้าเราเลือกว่ามีงานทำอันนี้ท่านผู้ชมต้องติ๊กหลายต้องติ๊กเยอะหน่อยนะครับว่าเรามีงานทำ รวมถึงกรณีว่างเว้นจากฤดูเพาะปลูกเก็บเกี่ยวด้วยนะครับท่านใดที่ทำไร่ไถนาเนี่ย ถ้าอยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับพื้นที่นายังไม่มีการปลูกข้าวอันนั้นท่านก็ต้องลงว่ามีงานทำเพราะว่า มันไม่ใช่การว่างงานแต่มันเป็นเพียงแค่การเว้นว่างในช่วงการเพาะปลูกเท่านั้นเองนะครับส่วนงานที่ทำเนี่ยก็คือกรุณาเลือกคำตอบเพียงข้อเดียวเห็นไหมครับก็จะมีรับจ้างอิสระเช่น ขับแท็กซี่รับจ้างเลี้ยงดูเลี้ยงดูเด็กนะครับธุรกิจส่วนตัวค้าขายลูกจ้างแรงงาน ก็จะมีลูกจ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เลือกให้ตรงกับ ความเป็นจริงถ้าในตัวเลือกไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยว ทางภาครัฐเนี่ยเขาจะมีหัวข้ออื่นๆให้เรานะครับ ข้อ 10.1 ก็จะมีมาอีกหน้าหนึ่งด้วยนะครับเห็นไหมครับเป็นข้าราชการพนักงานรับผู้รับบำนาญผู้รับบำเหน็จนะครับถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยท่านผู้ชมต้องเลือกว่าเป็นเกษตรกรปลูกพืชแล้วปลูกพืชอะไรนะครับเป็นเกษตรกรปลูกพืชอะไรเป็นเกษตรกร ผู้เลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงอะไรไก่เป็ดสุกรโคกระบือนะครับก็ว่ากันไปหรือแม้กระทั่งผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นะครับก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับแถวล่างสุดก็มีอื่นๆเห็นไหมครับ ก่อนที่จะไปข้อ 10.2 ก็จะมีคำว่าอื่นๆก็ให้เราระบุถ้าเกิดว่าอาชีพที่เราทำมันไม่มีอยู่ใน choice ในตัวเลือกที่ทางในแบบฟอร์มนะครับเราก็สามารถเขียนเพิ่มเติมได้อื่นๆระบุลงไปนะครับ ต่อไปข้อ 10.2 ครับอันนี้เป็นอาชีพหลักของคู่สมรสหรือคู่ครอง ย้ำว่าเป็นอาชีพหลักของคู่สมรสหรือคู่ครองนะครับไม่ใช่ อาชีพของลูกที่ต่ำกว่า18 ปีนะเพราะลูกต่ำกว่า18 ปีส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนักเรียนเพราะฉะนั้นทางกระทรวงการคลังก็จะให้เราใส่เฉพาะอาชีพก็เหมือนกันครับ 10.1 ของเรา ติ๊กแบบไหน ข้อ 10.2 ของคู่สมรสหรือของคู่ครองเราเนี่ยเราก็ต้องทราบว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอาชีพอะไร นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้เอกสารนะครับเราแค่ทราบว่า คู่สมรสหรือคู่ครองของเราเนี่ยทำอาชีพอะไรเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ เลือกให้ถูกต้องนะครับเลือกให้ถูกต้องว่าคู่สมรสคู่ครองของเราเนี่ยทำอาชีพอะไรนะอันนี้คุยกันก่อนเนาะกว่าจะถึงวันที่5กันยากว่าจะถึงช่วงที่เราไปยื่นเอกสารก็คงจะ ชัดเจนแล้วนะครับ หลังจากข้อ 10.2 นะครับข้อ 10.2 เสร็จทีนี้มาเรื่องของรายได้นะครับเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นส่วนที่3นะครับส่วนที่3ก็จะมีข้อย่อยอีกนะครับเป็นข้อ 11 ข้อ 12 ความหมายของส่วนที่3รายได้และหนี้สินนะครับรายได้เนี่ยหมายถึงนะครับอันนี้ท่านใดสงสัยว่ารายได้นี่คืออะไรบ้าง รายได้หมายถึงรายได้ที่ได้รับจากการประกอบอาชีพนะครับอันนี้รวมทั้งเงินสดแล้วก็เงินที่โอนเข้าบัญชีรายได้ที่ได้จากสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับเป็นต้น มีเป็นต้นด้วยนะอาจจะรวมถึงสวัสดิการอื่นๆที่ท่านได้รับจากภาครัฐ ก็ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็รายได้อื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับค่าเลี้ยงดูบิดามารดาหรือค่าเลี้ยงดูบุตรดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าประโยชน์อื่นใดนะครับถ้ามีก็ใส่ลงไปรวมเป็นรายได้ต่อปีนะครับ รวมถึงเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใครไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สลากดิจิตอลไว้เนาะปี64ยังไม่มีสลากดิจิตอลใครถูกลอตเตอรี่ท่านก็ต้องลงไว้นะครับว่ารายได้เท่าไหร่รวมเป็นรายได้ต่อปีด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูการกรอกนะครับข้อ 11 นะครับข้อ 11 รายได้รวมของผู้ลงทะเบียนในปีพุทธศักราช 2564 เห็นไหมครับแล้วภายในวงเล็บไม่รวมรายได้ครอบครัวนะครับข้อ 11 เนี่ยเฉพาะรายได้ของเรานะครับแล้วให้กรอกรายได้ที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายวันนี้ตอนแถลงข่าวเนี่ยมีผู้สื่อข่าวถามผู้ช่วยถามรัฐมนตรีช่วยคลังด้วย ว่าคำว่ารายได้เนี่ย ต้องเป็นรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วหรือยังคำตอบคือจะต้องเป็นรายได้แบบเพียวๆที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ที่เราได้รับในระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคม 2564 ก็คือในรอบ 12 เดือนของปี 64 นั่นเอง นะครับ ทีนี้ทางช่องขวามือครับที่เราจะต้องติ๊กนะครับตามช่องสี่เหลี่ยมทำเครื่องหมายถูกนะครับเราจะต้องขีดเครื่องหมายถูกถ้าไม่มีรายได้ก็ ติ๊กไม่มีรายได้แต่ถ้ามีรายได้ก็จะมีอยู่3ช้อยเลือกก่อนก็คือการประกอบอาชีพรายได้จากการประกอบอาชีพรายได้จากสวัสดิการต่างๆของรัฐหรือรายได้อื่นๆนะครับเราก็ติ๊กไปอื่นๆนี้ก็ระบุด้วยเช่นรายได้ที่มาจากค่าเลี้ยงดูบิดามารดาลูกหลานส่งเสียลูกหลานส่งให้ใช้เดือนละ 2,000 3,000 ก็ถือว่ารวมอยู่ในรายได้ด้วยนะครับ ข้อนี้ไม่ได้ระบุว่าเรา จะต้องติ๊กเท่าไหร่นะครับถ้าท่านผู้ชมมีรายได้จากการประกอบอาชีพด้วยท่านผู้ชมก็ติ๊กด้วยถ้ารายได้จากมีรายได้จากเบี้ยยังชีพสวัสดิการต่างๆของรัฐด้วยก็ติ๊กด้วยมีรายได้จากค่าเลี้ยงดูบิดามารดาเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยก็ติ๊กด้วย นะครับ ตรงช่องที่ว่ามีรายได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถติ๊กได้ทั้ง3ข้อเลยนะถ้าใครมีรายได้3ทางนะครับก็ต้องติ๊กได้ทั้ง3ข้อแต่ถ้าเรามีรายได้ทางใดทางหนึ่งก็ติ๊กตามจริงไปนะครับส่วนช่วงของรายได้เนี่ยเราไม่ต้องเขียนนะครับในแบบฟอร์มจะมีให้เลือกว่าท่านมีรายได้ เท่าไหร่นะครับ ในช่วงปี64นะครับตั้งแต่1บาทถึง 10,000 อ้าวติ๊กไป 10,001 บาทถึง 20,000 20,001 บาทถึง 30,000 30,001 บาทถึง 40,000 ไล่ไปจนมากกว่า 300,000 นะครับก็ติ๊กตามความเป็นจริงไปนะครับนี่คือในส่วนของข้อ 11 นะครับซึ่งเป็นข้อมูล ในส่วนของรายได้ของผู้ลงทะเบียนนะครับก็คือรายได้ของเราที่ไปลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับเป็นข้อ12ครับในส่วนที่3ข้อ12เนี่ยเป็นรายได้ของสมาชิกในครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัวก็หมายถึงคู่สมรส และบุตรที่ต่ำกว่า18ปีนะครับข้อ11เป็นรายได้ของเราคนเดียวข้อ12เป็นรายได้ของคู่สมรสและบุตรที่ต่ำกว่า18ปีถ้าไม่มีบุตรที่ต่ำกว่า18ปีก็ ข้อ12ก็ติ๊กก็คำนวณแค่รายได้ของคู่สมรส อันนี้เข้าใจนะครับอันนี้เข้าใจนะคำว่าสมาชิกในครอบครัวก็หมายถึงสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็หมายถึงบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์นับถึงวันที่19ตุลา65เห็นไหมครับระบุชัดเจนนะครับนับถึงวันที่19ตุลา65ลูกจะต้องมีอายุไม่เกิน18ปีจึงจะเอามาเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ แล้วก็ ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมแล้วก็จะนับเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นนะครับซึ่งช่วงของรายได้ก็จะเหมือนกันนะครับช่วงของรายได้คู่สมรสหรือคู่ชีวิตคู่ครองเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือตั้งแต่1บาทถึง 10,000 10,000 1บาทถึง 20,000 20,000 1บาทถึง 30,000 ไล่ไปจนถึงมากกว่า มี 500,000 บาทต่อปีด้วยโทษทีนะครับ ในแบบร่างเนี่ยจะมีแค่3มากกว่า 300,000 นะในแบบร่างจะมีแค่มากกว่า 300,000 นะครับในแบบฟอร์มจริงนี่มีมากกว่า 500,000 นะครับ ก็เลือกตามจริง ต่อไปครับส่วนที่3ข้อที่13นะครับ ก็หมายถึงหนี้สินครับหนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียนณเวลาใดเวลาหนึ่ง อันนี้ก็ ขออภัยครับโทษที อันนี้น่าจะหมายถึงณวันที่ลงทะเบียนนะครับโทษที หนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียนณวันลงทะเบียนสมมติท่านผู้ชมไปลงทะเบียนวันที่1ตุลาคมท่านผู้ชมไม่ได้ไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่5กันยาท่านผู้ชมไปลงทะเบียนวันที่1ตุลาคมสมมตินะครับท่านผู้ชมก็ต้องนับนั่นแหละครับณวันที่1ตุลาคมท่านผู้ชมมีหนี้ในระบบเท่าไหร่มีหนี้นอกระบบเท่าไหร่ นะครับหนี้ในระบบก็หมายถึงการกู้ยืมเงินจากธนาคารสหกรณ์กองทุนออมทรัพย์กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากองทุนฟื้นฟูพัฒนานะครับ พิโก้ไฟแนนซ์นาโนไฟแนนซ์เกี่ยวกับเงินกู้ทุกอย่างนะครับในสถาบันการเงิน เห็นไหมครับส่วนหนี้นอกระบบก็เป็นการกู้ยืมเงินระหว่างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องบุคคลทั่วไปนายทุนเงิน เขาเรียกอะไรเงินด่วนเสาไฟฟ้า <laughs> นะครับก็คือหนี้นอกระบบต่างๆไม่ว่าจะดอกร้อยละเท่าไหร่ก็ตามก็รวมทั้งหมด นะครับเขาก็จะมีให้เราติ๊กเห็นไหมครับในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างก็จะบอกไม่มีหนี้สินก็ติ๊กไม่มีหนี้สินถ้ามีทางช่องขวามือถ้ามีนะครับหนี้สินในระบบมีเท่าไหร่หนี้สินนอกระบบมีเท่าไหร่ นะครับก็ไล่ไปนะครับติ๊กตามจริงนะ ตรงหนี้สินเนี่ยผมแนะนำให้ติ๊กนะครับเผื่อว่าภาครัฐเนี่ยเขาจะมีช่องทางในการไกล่เกลี่ยหนี้หรือว่าช่วยเหลือเรานะครับโดยเฉพาะหนี้ในระบบกับหนี้นอกระบบนะครับ ต่อไปครับส่วนที่4นะครับ ส่วนที่4เนี่ย ก็จะมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ คาบเกี่ยวระหว่างหน้าที่3กับหน้าที่4นะครับส่วนที่4เนี่ยก็หมายถึงความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเราต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลืออะไรล่ะครับข้อ14ท่านบอกว่าท่านมีความต้องการให้ภาครัฐ ช่วยเหลือด้านใดบ้างเห็นไหมครับถ้าไม่ต้องการก็ติ๊กว่าไม่ต้องการแล้วข้ามไปเลยนะครับติ๊กว่าไม่ต้องการแล้วข้ามไปเลยแต่ ข้ามส่วนที่4นี้ไปเลยไปส่วนที่5เลยกรณีคนที่มีครอบครัวนะครับ หรือส่วนที่6กรณีคนที่ไม่มีครอบครัวก็ตามนั้นถ้าติ๊กว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือนะแต่ถ้าท่านติ๊กว่าต้องการความช่วยเหลือปุ๊บเนี่ยท่านสามารถเลือกได้มากกว่า1ข้อครับก็จะมีทั้งลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวันค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่าสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็หน้าต่อมาเนี่ย ก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องน้ำมันเบนซินดีเซลโซฮอล์ก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาอื่นๆเนี่ยอื่นๆระบุได้ นะครับค่าโดยสารก็มีอื่นๆเห็นไหมครับค่าโดยสารเนี่ยถ้าท่านผู้ชมบอกว่าเอาสวัสดิการค่าโดยสารในบัตรสวัสดิการเนี่ยเอามารวมเป็นค่ารูดซื้อสินค้าท่านก็นั่นแหละครับติ๊กอื่นๆแล้วก็เขียนระบุลงไป ค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาค่าใช้จ่ายในเรื่องต่างๆเห็นไหมครับ แม้กระทั่งการหางานเห็นไหมครับ หางานให้นะครับโดยสนใจงานในลักษณะเช่นงานเกษตรกรทำงานมีนายจ้าง ทำงานอิสระเช่นทำมาค้าขายธุรกิจแฟรนไชส์ค้าขายออนไลน์ ขับรถรับจ้างเห็นไหมครับ มีหางานให้ด้วยนะครับหรือจะท่านต้องการฝึกทักษะฝีมือเพิ่มพูนศักยภาพในด้านต่างๆหรือไม่ก็แม้กระทั่งการหาสินเชื่อเงินกู้ให้นะครับปรับเปลี่ยนการผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรลงทุนเพื่อการประกอบธุรกิจลงทุนในการพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้การศึกษาซื้อยานพาหนะที่อยู่อาศัยอุปโภคบริโภคประกอบอาชีพหรืออาชีพเสริม นะครับอันนี้คือในส่วนที่4นะครับในส่วนที่4ข้อ14ท่านผู้ชมอยากจะได้อะไรนะครับด้านล่างก็จะมีเรื่องของการแก้ไขหนี้นะครับ ช่วยให้แก้ไขหนี้นอกระบบ มีแก้ไขหนี้นอกระบบด้วย มีอะไรบ้างหนี้นอกระบบหนี้ในระบบหาสถานที่ประกอบอาชีพหาช่องทางการค้าขายโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้เลือกได้มากกว่า1ข้อนะครับสำหรับ ในส่วนที่4เกี่ยวกับ ความต้องการความช่วยเหลือนะครับ ทีนี้หน้านี้ก็สำคัญนะครับเป็นส่วนที่5ของคนที่มีครอบครัวนะครับคนที่ไม่มีครอบครัวข้ามหน้านี้ไปไม่ต้องกรอกไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนที่5เนี่ยข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนภายในวงเล็บเฉพาะกรณีคนที่มีครอบครัวนะครับ ก็คือ1คู่สมรส หน้านี้คู่สมรสนะครับไม่ใช่ข้อมูลเรานะข้อมูลเราเนี่ยมันอยู่หน้าแรกเห็นไหมครับมันอยู่หน้าแรกไปแล้วข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนส่วนที่5เป็นข้อมูลของคู่สมรสก็ลงไปซึ่งข้อมูลที่ใช้มีอะไรครับนิดเดียวเองมีแค่เลขประจำตัวประชาชน13หลักชื่อนะครับชื่อนามสกุลชื่อกลางถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดแค่นั้นเอง นะครับเราก็สามารถดูได้จากสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสก็ดูได้ นะครับแล้วก็ตั้งแต่ข้อ2เป็นต้นไปในหน้านี้เนี่ยก็หมายถึงบุตรนะครับบุตรคนที่1คนที่2คนที่3ซึ่งมีตัวอย่างมีช่องเนี่ยให้กรอกถึง9คนนะครับก็คงไม่มีใครที่มีลูก9คนที่ต่ำกว่า18ปีอยู่แล้วนะเยอะเกินไปนะครับไม่ใช่นาง12นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสัก 2-3 คนที่ต่ำกว่า18ปีอย่างมากนะครับ ก็กรอกให้ครบนะครับแล้วบอกไว้ก่อนนะครับส่วนที่5เนี่ย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ลูกมีลูกเกิน18ปีไม่ต้องเอาข้อมูลของลูกที่เกิน18ปีเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะครับ บอกเอาไว้ก่อนเลยในเอกสารแบบฟอร์มลงทะเบียนเนี่ยลูกที่อายุเกิน18ปีไม่ต้องเอามากรอกไม่ต้องเอาข้อมูลใดๆของลูกที่อายุเกิน18มายุ่งเกี่ยวในแบบฟอร์ม นะครับ หน้าไอ้ส่วนที่5เนี่ยส่วนที่5เนี่ยเป็นข้อมูลของคู่สมรส และก็ของลูกที่ต่ำกว่า18ปีเท่านั้นมีกี่คนก็กรอกไปเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้ให้กรอกครบ9คนนะมี1คนก็กรอกไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับไม่มีลูกก็ไม่ต้องกรอกนะไม่มีลูกที่ต่ำกว่า18ปีก็ไม่ต้องกรอก ทีนี้ส่วนที่6นะครับ ส่วนที่6เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับก็นั่นแหละคุณสมบัติ8ข้อที่จะคัดกรองว่าคุณจะผ่านไม่ผ่านคุณก็อ่าน นะครับว่าคุณสมบัติที่เขา กำหนดที่ภาครัฐกำหนดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับอ่านทำความเข้าใจหรือถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านอาจจะข้ามก็ได้ แล้วก็ไปส่วนที่7ครับส่วนที่7เนี่ยท่านผู้ชมต้องทราบแล้วส่วนที่7คือ ส่วนที่ผู้ลงทะเบียนจะต้อง ลงนามเป็นจุดแรกก็คือเซ็นชื่อ นะครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยเห็นไหมครับในจุดไข่ปลานะก็เซ็นชื่อไปนะครับในวงเล็บก็เป็นชื่อนามสกุลเต็มไปหรือจะเขียนเหมือนกันก็ได้นะครับแนะนำให้เขียนเหมือนกันแหละนะครับชื่อนามสกุลทั้งบนเส้นไข่ปลาแล้วก็ภายในวงเล็บ นะครับนี่คือข้อที่7นะครับเป็นการลงนามเพื่อรับรองความถูกต้องของข้อมูลที่เรากรอกมาทั้งหมด5ส่วนด้านบน นะครับนี่ผู้ลงทะเบียนนะที่แอดมินเอาปากกาชี้นะครับ ลงนามแล้ว1จุดละ ต่อไปครับไปส่วนที่8ครับส่วนที่8เป็นการยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูลนะครับส่วนที่8นี่แหละนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องดาวน์โหลดปริ้นเอกสารเตรียมไว้ก่อนเนื่องจากคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะครับ จะต้องให้คู่สมรสและลูกที่ต่ำกว่า18ปีลงนามในหน้านี้ด้วย มีกี่คนต้องลงนามให้ครบนะครับถ้าไม่มีลูกต่ำกว่า18ปีก็ลงทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงลงทั้งฝ่ายคนลงทะเบียนแล้วก็คู่สมรส นี่ไหมครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามีช่องให้ลงทะเบียนมีช่องให้ลงชื่อหรือว่าเซ็นชื่อ ทางซ้ายมือบรรทัดแรกก็คือผู้ลงทะเบียน นะครับทางขวามือแถวบนสุดก็คือสามีภรรยาก็คือคู่สมรสก็ลงไป แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบุตรคนที่1คนที่2คนที่3 4 5 6 7 8 9มีกี่คนก็ลงตามจริงไปไม่มีบุตรที่ต่ำกว่า18ปีก็ไม่ต้องลงย้ำว่าลงนามเฉพาะลูกที่ต่ำกว่า18ปีนะครับลูกที่เกิน18ปีไม่ต้องเอามายุ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ เท่ากับผู้ลงทะเบียนเนี่ยลงนาม2จุดแล้วนะครับ ลงนาม2ที่แล้วส่วนคู่สมรสกับบุตรเนี่ยลงนามคนละที่ ลงนามที่เดียวแต่ต้องลงถ้าไม่ลงไม่ได้ ยกเว้นว่าลูกต่ำกว่า10ขวบอันนี้ผู้ปกครองสามารถลงนามแทนได้ นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายของส่วนที่8ผู้ลงนามผู้ลงทะเบียนก็ต้องมาเซ็นชื่อกำกับปิดท้ายด้วยเห็นไหมครับข้าพเจ้า จึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ เห็นไหมครับด้านล่างข้าพเจ้าจึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ ชื่อผู้ลงทะเบียนนามสกุลลงไปให้ครบถ้วน นะครับ หน้าที่7แล้วนะครับต่อไปครับเป็นหน้าที่8นะครับมีทั้งหมด11ส่วนมี8หน้า ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนที่9กับส่วนที่10เนี่ยเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับไอ้นี้หมดของเราแล้วของเราเนี่ยของผู้ลงทะเบียนเนี่ย จะต้องกรอกต้องติ๊กแล้วก็ลงนามเนี่ยแค่8ส่วนแรกนะครับแค่8ส่วนแรกส่วนที่9กับส่วนที่10ส่วนที่11เนี่ยเป็นของเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะกรอกคำนำหน้าชื่อเรา เห็นไหมครับชื่อส่วนที่9เนี่ยเขาบอกว่า เป็นหลักฐานยืนยันการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐส่วนนี้ให้อยู่กับแบบฟอร์มต้นฉบับ เจ้าหน้าที่ก็จะเย็บติดกันไว้แนบติดกันไว้นะครับแล้วก็จะมีการระบุหมายเลขของหน่วยรับลงทะเบียนที่เราไปลงทะเบียนเผื่อเราจะโทรศัพท์สอบถามอะไรนะครับแล้วก็มีตราโลโก้ของหน่วยรับลงทะเบียนว่าเราไปลงทะเบียนที่ไหนแล้วก็ลงลายมือชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนนะครับ นั่นคือส่วนที่9นะครับส่วนที่10เนี่ยเป็นเอกสารประกอบนะครับส่วนที่10เนี่ยเป็นเอกสารประกอบ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ กรุณา ลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องเอกสารที่เราแนบไปเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูว่ามีเอกสารอะไรที่จะต้องเตรียมไปบ้าง นะครับซึ่งส่วนที่10เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนที่10นะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสสามีภรรยานะครับมีไม่มีเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็จะติ๊กถ้าไม่มีนี่อาจจะต้องไปเอาไปแนบภายหลังถ้ามีก็ติ๊กมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรที่มีอายุไม่เกิน18ปีหรือสำเนาสูติบัตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมดนี้จะต้อง ให้เจ้าตัวเซ็นสำเนารับรองถูกต้องด้วยนะครับ ส่วนกรณีมอบอำนาจนะครับก็จะมีหนังสือมอบอำนาจแบบฟอร์มที่แอดมินให้ดูตอนต้นนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบเห็นไหมครับจะต้องมี2ฝ่ายเลย แล้วก็กรณีที่ คู่สมรสและบุตรของผู้ลงทะเบียนนะครับเดินทางมาแสดงตัวที่หน่วยรับลงทะเบียนเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใช้ สำเนาไม่ต้องใช้สำเนา แล้วก็กรณีที่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมีข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเช่นเชื้อชาติศาสนาหรือหมู่โลหิตกระทรวงการคลังมิได้ประสงค์จะจัดเก็บข้อมูล ดังกล่าวนะครับและจะดำเนินการขีดค่าหรือปิดข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวออกนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกังวล นะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนสุดท้ายส่วนที่11ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า มีจุดไข่ปลาเห็นไหมครับอยู่เหนือคำว่ากรุณาอย่าทำหายจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่จะฉีกให้เราเก็บกลับบ้าน นะครับ จะมีบอกว่าส่วนนี้ฉีกให้ผู้ลงทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐานกรุณาอย่าทำหายนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนเขียนให้เราเองก็ ข้อมูลหน้านี้ก็จะเหมือนข้อมูลส่วนที่9นะครับจะเหมือนข้อมูลส่วนที่9เพียงแต่ว่าส่วนที่9กับส่วนที่10จะเก็บแนบไว้กับต้นฉบับแบบฟอร์มนะครับส่วนที่11ให้เรานำกลับไปเก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่ตัวเองแล้วอย่าทำหายด้วยนะครับอย่าทำหายนะแนะนำว่าอย่าทำหายนะครับนี่คือทั้งหมดของการกรอกแบบฟอร์มในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ